สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเราไข่ป๊อปนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องน้องเป็ด น้องเป็ด น้องเป็ด <laughs> น้องวอแวร์น้องเป็ดของเรานั่นเองนะคะ เรื่องการอึการขี้ของน้องนะคะ ว่าขี้บ่อยไหมนะคะ ขี้เป็นยังไง ขี้ เหนียวไหมไม่ใช่ <laughs> ขี้งกไหมเอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นน้ำหรือเป็นก้อนนะคะ ได้รับคำถามจาก TikTok มาเยอะมาก ก็วันนี้จะมาตอบคำถามให้เป็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจับวอแวร์แป๊บนึง ว้าววอแวร์นี่ค่ะน้องวอแวร์ อันนี้คือน้องวอแวร์ของเรานะคะ ทุกคนนี่นะคะ วันนี้ก็เป็นหนึ่งอาทิตย์แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องวอแวร์ด้วยนะคะทุกคน โอเค ไปดูกันเลย ไม่ได้เก็บอึน้องมาห้าชั่วโมงกว่าๆนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าน้องอึเยอะแค่ไหน มีเด็กตามมานี่จะเป็นเศษอึนะคะนี่อุ้ยเหยียบอีกนี่อุ้ยเหยียบอีกนี่
เหยียบอีกนี่
<laughs> น้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็คือเดินไปอึไปแล้วก็ต้องตามเช็ดเลยนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงเป็ดต้องมีความสะอาดสูงมาก ไม่ได้เก็บเลยนะคะ แล้วน้องก็จะย่ำอึตัวเอง อึไปอึมา แล้วก็ต้องพยายามเช็ดขาน้อง เช็ดอึนะคะ แล้วก็รีบเช็ด มันจะได้ไม่เป็นคราบเนาะ พอเช็ดเสร็จก็หาน้ำยาทำความสะอาดนะคะ หรือดับกลิ่นนั่นเอง ดับน้อง จะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ วันนี้ทั้งวันนะคะ เราก็เดินตามน้องแล้วก็แอบถ่ายน้องนะคะ แต่ว่าน้องนะเหมือนรู้ว่าเราจะถ่ายขี้น้องอ่ะ น้องก็เลยไม่ยอมขี้ให้เราเห็นเลยนะคะ เดินไปเดินมาก็หยุดแล้วก็นั่งแล้วก็นอนเนี่ย ไม่ยอมขี้เลยนะคะ พอรู้สึกว่าเอ้ยมีกล้องมาจับอยู่มันขี้ไม่ออกใช่ไหมคะมันขี้ไม่ออกใช่ไหมวอแว <laughs> เรากล้าบอกได้เลยว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากลดความอ้วน ฉันอยากลดความอ้วนนะ เมื่อก่อนที่จะมีน้องนะคะ เราชั่งไปเราชั่งน้ำหนักไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด นะคะทุกคน พอมีน้องมานะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เราลดไปตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบสองอะทุกคน คือถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคะ แนะนำให้เลี้ยงเป็ด <laughs> เพราะว่าต้องนั่งต้องวิ่งคอยเช็ดอึน้องนะคะเช็ดคอยเช็ดขี้ เช็ดไม่เท่าไหร่ต้องเอาน้ำยาลง ต้องคอยล้างกรงตลอดเวลานะคะ คือไม่ถึงกับตลอดเวลา แต่ว่าวันหนึ่งต้องล้างกรงทุกครั้งเลยนะคะ ทุกวันเลยต้องล้างกรง ต้องเปลี่ยนผ้าปู ต้องทุกอย่างถ้าใคร <laughs> น้องวิ่ง น้องวิ่ง ถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคะ ทุกคนแนะนำให้เลี้ยงเป็ด <laughs> วิธีลดน้ำหนักที่ดีที่สุดนะคะทุกคน อุปกรณ์ทำความสะอาดขี้น้องก็พร้อมแล้วนะคะ หนึ่งกระดาษเช็ดชู่ สอง ผ้า สาม อ่า ที่ดับกลิ่น โอเค เช็ดอย่างนี้ทุกคน สมมติอันนี้นะคะ แล้วก็เช็ดเลย ชูบ แล้วก็ฉีด อย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆทุกคน อ่าสมมติถ้ามันน้องถ้าขี้น้องแห้งแล้วนะคะ ก็ เช็ดอย่างนี้ใช้ฉีดเลยแล้วก็เช็ด เนี่ยมันจะเป็นคราบใช่ไหม เราก็ใช้อย่างนี้ ฉีดเลย ก็จะค่อนข้างเปลืองกระดาษทิชชู่นิดนึงเห็นไหมทุกคนถ้าปล่อยไว้นานนะคะ น้องก็จะเป็นคราบนะคะ เราถ้าน้องอึถ้าน้องขี้เลยเรานะคะ ส่วนตัวเราเนาะก็จะเช็ดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันไม่เช็ดยากนะเนี่ยมันจะแห้งมันก็เช็ดยาก แต่ก็ต้องเช็ด ทำต่อไปเมื่อหลงรักน้องไปแล้ว อ้าว วอแวเช็ดขี้หนูอยู่ ว้า เช็ดขี้หนูอยู่ว้าย นี่เห็นไหมก็จะค่อนข้างเปลืองกระดาษทิชชู่หน่อยนะคะ แต่ว่าโอเคคุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าเรารักน้องไปแล้ววอแวยะ นี่เห็นไหมทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะทุกคนจนหมดทุกอย่างทำไปเรื่อยๆทุกคนห้องเราก็จะไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้ก็คือ อ่าการทำความสะอาดอ่าเล็กๆน้อยๆของเราเองนะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกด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  <laughs>